พิกัดร้าน AB Shop ถ้ามาจากจังหวัดลำปาง ลูกค้าวิ่งตรงมาเส้นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง ให้ลูกค้าสังเกตซ้ายมือ จะเจอปั๊มน้ำมัน PT ให้ตรงมาเรื่อยๆ แล้วเบี่ยงซ้ายตรงสะพาน ลูกค้าขับมาจนเจอสัญญาณไฟแดงแยกสันป่าฝ้าย ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางหน่วยกู้ภัย เลี้ยวซ้ายตรงมาประมาณ 130 เมตร ให้ลูกค้าสังเกตขวามือ จะเจอป้าย DAHUA GLINK มาถึงแล้วลูกค้าสามารถจอดรถที่หน้าร้านของเราได้เลยค่ะ ทางร้านของเราจะมี2ฝั่ง ฝั่งแรกจะเป็นโกดังเก็บสินค้า และแพ็คสินค้าเพื่อทำการนำส่งให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ ฝั่งถัดมาจะเป็นหน้าร้าน AB Shop ของเรา ภายในร้านจะมีพนักงานคอยให้คำปรึกษาและดูแลลูกค้า ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้า หรือขอคำปรึกษาจากที่นี่ได้เลยค่ะ หากลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมา ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางเราได้จากช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอหรือที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ เราจะมีแอดมินคอยให้บริการลูกค้าทุกท่าน เป็นกำลังใจให้กับเราทำคลิปวิดีโอมาเรื่อยๆนะคะ รบกวนกดถูกใจกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ